สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อปรสิตสุดสยองออกไล่ล่าเขมือบมนุษย์ แถมชินอิจิกับมิกกี้ยังต้องปะทะกับปรสิตที่แกร่งสุดและโหดที่สุดในโลก ใครจะเป็นฝ่ายชนะกับ Parasyte ปรสิตเพื่อนรักเขมือบโลกสอง เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ต่อจาก part ที่แล้ว เซลล์ปรสิตที่ไหลเวียนอยู่ทั่วร่างทำให้ชินอิจิแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ หลังจากกำจัดปรสิตที่สิงร่างคุณแม่ได้ เขายังคงตามล่ากำจัดพวกปรสิตอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่ามันทำให้เหล่าปรสิตโกรธแค้น แต่พวกมันขัดคำสั่งเรียวโกะที่เป็นหัวหน้าไม่ได้ ชินอิจิกับมิกกี้เป็นตัวอย่างการทดลองที่มีค่า เรียวโกะสั่งให้นักข่าวคนนี้ตามติดการเคลื่อนไหวของชินอิจิทุกฝีก้าว แถมนักข่าวคนนี้ดันตกหลุมรักเรียวโกะโดยที่ไม่รู้เลยว่าสาวแซบที่เขาหมายจะโบ๊ะบะเป็นปรสิตเขมือบมนุษย์ นั้นยิ่งทำให้เขาตามสืบชินอิจิอย่างใกล้ชิด แต่แล้วในที่สุดเขาก็ถูกชินอิจิจับได้ นักข่าวที่เรียวโกะส่งมาเป็นมนุษย์ ชินอิจิจึงไม่ฆ่า ชินอิจิบอกความจริงที่เรียวโกะเป็นปรสิตให้นักข่าวรู้ หากหมดประโยชน์เมื่อไหร่ละก็โดนมันเขมือบแน่ แต่พี่นักข่าวแกเปรี้ยว แกยังตามสืบพวกปรสิต โดยตีเนียนเข้าไปขอสัมภาษณ์และแอบติดเครื่องดักฟังไว้ แน่นอนพวกปรสิตจับได้ เลยสั่งให้ทำการเผาอพาร์ตเมนต์ของนักข่าวจนพังพินาศ อย่างที่บอกครับแม้แต่คณะนายกก็เป็นปรสิตด้วย มันอยู่ในจุดที่กฎหมายเข้าถึงยาก ใครก็ตามที่คิดจะเปิดโปงความลับ จะต้องถูกกำจัดทิ้ง เหล่าปรสิตไม่สนใจคำสั่งของเรียวโกะแล้ว พวกมันจะกำจัดชินอิจิด้วย ปรสิตที่ถูกส่งไปกำจัดชินอิจิ แม้มันจะควบคุมร่างกายมนุษย์ได้ไม่ดี ดูบ้าๆบอๆไม่เป็นธรรมชาติ แต่มันก็โหดในระดับที่กำจัดแก๊งยากุซ่าได้เพียงไม่กี่วิ และตอนนี้มันหาตัวชินอิจิพบแล้ว แต่มันแปลกมาก มิกกี้สัมผัสได้ว่ามีปรสิตห้าตัว ทั้งๆที่มีเพียงชายคนนี้ นั่นก็เพราะปรสิตทั้งห้าอยู่ในตัวหมอนี่ อยู่ในแขน อยู่ในขาทั้งสองข้าง และอยู่ในหัวด้วย มิกกี้บอกว่าแม้มันจะแข็งแกร่งมาก แต่มันก็ไม่สามัคคีกันเลยสักนิด หากตั้งใจสู้ ชินอิจิจะต้องชนะได้แน่ๆ ชินอิจิทะยานขึ้นฟ้าแล้วตวัดกรงเล็บตัดหัวเจ้าปรสิตจนขาดสะบั้น อีกนิดเดียวก็จะกำจัดมันได้ แต่ดันมีคนผ่านมาแถวนั้น ชินอิจิจึงไม่มีทางเลือก เขาทิ้งเจ้าปรสิตไว้แล้วเพ่นไปจากที่นี่ ชินอิจิคิดผิดแล้วที่ไม่ฆ่ามันทิ้ง เพราะหนึ่งในปรสิตที่อยู่ในตัวหมอนี่ คือปรสิตที่แข็งแกร่งมาก มันชื่อโกโต เมื่อโกโตเข้ามาควบคุมส่วนหัว ปรสิตทุกตัวในร่างจะอยู่ภายใต้อานัตเป็นหนึ่งเดียวกลายเป็นปรสิตนักฆ่าที่โหดที่สุดในโลก เวลาต่อมาเหล่าปรสิตคิดที่จะกำจัดเรียวโกะที่เป็นหัวหน้าเพื่อยึดอำนาจ แต่กลับเป็นฝ่ายโดนเรียวโกะกำจัดทิ้ง ทุกคนจำนักข่าวกันได้ใช่ไหม ลูกสาวของเขาตายตอนปรสิตมาเผาบ้าน นักข่าวโกรธมาก เขาแอบมาขโมยเด็กที่เรียวโกะเลี้ยงไว้ และบีบให้เรียวโกะเปิดเผยร่างที่แท้จริงซะ ถ้ายังอยากให้เด็กมีชีวิต แม้จะเป็นปรสิตแต่เรียวโกะก็รักและคิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูก เธอไม่ลังเลที่จะเปิดเผยร่างและกำจัดนักข่าวเพื่อปกป้องลูก ตอนนี้ตำรวจและทุกคนที่อยู่แถวนั้น รู้แล้วว่าเรียวโกะไม่ใช่มนุษย์ ตำรวจกระหน่ำยิงถล่มใส่เรียวโกะอย่างต่อเนื่อง เธอรู้อยู่แล้วว่าหากเปิดเผยร่างจะต้องเป็นแบบนี้ แต่เธอยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องลูก เรียวโกะบาดเจ็บสาหัสมาก เธอกำลังจะตายในอีกไม่ช้า เธอฝากลูกไว้ให้ชินอิจิดูแลด้วย ก่อนที่เธอจะจากไปอย่างสงบแล้ว ตอนนี้ระบอบการปกครองของพวกปรสิตกำลังเละเทะ ตำรวจจึงอาศัยโอกาสนี้บุกเข้าปิดล้อมศาลาว่าการและกำจัดปรสิตทุกตัวที่พบ แม้ปรสิตจะแข็งแกร่งมาก แต่ตำรวจมีอาวุธ แถมมาเป็นกองทัพ พวกปรสิตโดนกำจัดอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดก็เหลือเพียงนายกที่เป็นปรสิตตัวสุดท้าย กำจัดนายกทิ้งเพียงเท่านี้มนุษยชาติก็จะปลอดภัยจากปรสิตแล้ว แต่นายกนั้นเป็นมนุษย์และเป็นแค่หุ่นเชิด ยังเหลือปรสิตอีกตัว แถมเป็นปรสิตที่แข็งแกร่งโคตรๆนั่นคือโกโต กระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้ หน่วยจู่โจมของตำรวจโดนมันกำจัดจนหมดเกลี้ยง และเป้าหมายต่อไปคือกำจัดชินอิจิทิ้ง อย่างที่เห็นครับกระสุนทำอะไรมันไม่ได้ มันสะบัดกระสุนใส่ตำรวจจนตายคาที่ มิกกี้บอกให้ชินอิจิรีบหนีเร็วเข้า เพราะหากคิดจะสู้ยังไงก็แพ้แน่ ทั้งคู่ขับรถหนีโดยมีโกโต้ไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง มันตวัดกลงเล็บจู่โจมจนรถเสียหลักแล้วระเบิดตูม ชินอิจิหนีออกมาได้ โกโต้เองก็บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย สู้ก็ไม่ชนะ หนีก็ไม่ชนะ แผนที่ดีที่สุดคือแยกร่าง มิกกี้จะถ่วงเวลาเบนความสนใจโกโต้ ชินอิจิจะต้องอาศัยจังหวะนี้ปลิดชีพมันให้ได้ อย่างที่เห็นครับแผนล่มไม่เป็นท่า ชินอิจิโดนอัดจนหมดสภาพ มิกกี้เองก็คงต้านได้อีกไม่นานนัก มิกกี้บอกให้ชินอิจิทิ้งเขา แล้วหนีไปซะ ไม่งั้นตายทั้งคู่แน่ ชินอิจิไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องทำตามคำขอสุดท้ายของเพื่อน มิกกี้ยอมโดนสับเป็นชิ้นๆ เพื่อถ่วงเวลาให้ชินอิจิหนีพ้น ชินอิจิหนีมาหลบที่โรงงานกำจัดกากนิวเคลียร์ มิกกี้ตายแล้ว ชินอิจิที่มีแต่แขนซ้ายคงต้องหนีต่อไปเท่านั้น เป็นเวลาเดียวกับที่ซาโตมิโทรมาหาเขา ซาโตมิแอบมาหาชินอิจิที่นี่ ทั้งที่เพิ่งเสียแม่ แถมยังต้องมาโดนตามฆ่า ชินอิจิกำลังย่ำแย่ มันหนักหนาเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับได้ แต่ชินอิจิยังมีซาโตมิ เธอเป็นห่วงและอยู่เคียงข้าง เธอจะไม่มีวันทอดทิ้งเขา คงมีแต่ความรักที่ซาโตมิมอบให้ จึงจะเยียวยาจิตใจของชินอิจิได้เช้าวันรุ่งขึ้น จู่ๆตาของมิกกี้ก็ผุดออกมาจากแขนขวาซะงั้น ยังมีเซลล์ปรสิตไหลเวียนอยู่ในตัวเขา นั่นแปลว่ามีโอกาสที่โกโต้จะตามมาพบ และก็เป็นไปอย่างที่คิด โกโต้หาชินอิจิเจอแล้ว ชินอิจิบอกให้ซาโตมิหนีไปซะ เขาจะหาทางกำจัดโกโต้ ชินอิจิหนีเข้าไปในโรงงาน เขากระโดดเข้าไปในเตาเผาขยะนิวเคลียร์แต่โกโต้ก็ยังตามมาไม่เลิก หนีไปก็ไม่ชนะ มีแต่จะต้องสู้จนกว่าจะสู้ขิดกันไปข้าง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดมาก ชินอิจิหลบการโจมตี คว้าเหล็กเส้น แล้วใช้มันจู่โจมโกโต้ หากเป็นเหล็กธรรมดาคงไม่มีทางกำจัดโกโต้ได้ แต่เหล็กอันนี้คือขยะนิวเคลียร์ มันปนเปื้อนสารกัมมันตรังสี แถมมิกกี้ยังมีชีวิต เขาแฝงตัวเข้าไปในตัวโกโต้ และทำลายระบบประสาทภายในร่างจนรวนไปหมดแล้ว ปรสิตที่อยู่ในตัวโกโต้กำลังคลุ้มคลั่ง มันควบคุมตัวเองไม่ได้ โกโต้กำลังจะโดนฉีกเป็นชิ้นๆจากภายในร่าง มิกกี้เหวี่ยงกรงเล็บปลิดชีพช่วยให้โกโต้พ้นทุกข์ หากไม่มีมนุษย์ ปรสิตพวกนี้ก็เป็นแค่สัตว์เดรัจฉานที่อ่อนแอ แต่หากปล่อยมันไว้มนุษยชาติก็จะสูญสิ้น ชินอิจิจึงกำจัดโกโต้เพื่อปกป้องมนุษย์และคนที่รัก วันเวลาผ่านไปแม้ตอนนี้จะไม่มีข่าวการพบเห็นปรสิต แต่มิกกี้บอกว่ายังมีปรสิตจำนวนมากปะปนอยู่กับมนุษย์ นั่นแปลว่าปรสิตเองก็ปรับตัวและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ และถึงเวลาแล้วที่มิกกี้จะต้องนอนพัก มันจะเป็นการนอนหลับที่ยาวนานมาก อาจจะเป็นเดือนเป็นปี หรือทั้งชีวิตของชินอิจิเลยก็ได้ แต่สบายใจได้ มิกกี้จะยังอยู่กับชินอิจิตลอดไป และต่อมามีเหตุการณ์ที่ซาโตมิถูกโจรโรคจิตทำร้าย ชินอิจิใช้มือซ้ายเหวี่ยงหมัดต่อยโจรโรคจิตจนน็อก แล้วใช้มือขวาพยายามคว้ามือซาโตมิ หากเป็นมือขวาปกติของมนุษย์ ซาโตมิคงตายไปแล้ว แต่เพียงเสี้ยววิ ชินอิจิก็เห็นมิกกี้ มิกกี้บอกว่าฉันเหนื่อยแล้ว นายช่วยแบกเธอต่อด้วย มันชัดเจนแล้วว่ามิกกี้ยังอยู่กับชินอิจิและทั้งคู่ก็ช่วยชีวิตซาโตมิเอาไว้ได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Parasyte ปรสิตเพื่อนรักเขมือบโลก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย